ป๊าด ดูไฮไลท์ของคลิปค่ะทุกคน ดูเยอะมาก เยอะจริงๆค่ะทุกคน เยอะมากกลุ่มเนี้ย ดูค่ะให้ดู นู่น ไปทางนู้นอีก นู่นค่ะเยอะมาก เยอะมากค่ะทุกคน เก็บกลุ่มนี้กลับบ้านได้เลยค่ะเก็บไม่หมดด้วยซ้ำไปเนี่ย ตะกร้าเต็มก่อน วันนี้ลองมาโซโล่ ดูนะคะ <laughs> ว่ายังมีเห็ดหรือเปล่าแม่ปรากฏว่าดูทุกคน สวยมากค่ะ ไปเก็บกันค่ะ เก็บยากมากอันนี้ ไม้จิ้มตา กลัวติดเห็ดอันอื่นไปด้วยค่ะ ดูบ่อยๆ สวยมากค่ะ เก็บแต่ที่เดียว ดอกเล็กเจ๊ไม่ได้เก็บไปนะคะทุกคน ที่เพื่อนๆเห็นเจ๊ทิ้งเอาไว้อะค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่งว่าเขาจะโตขนาดไหนนะคะ อุ้ยสวัสดีค่ะทุกคน มาอีกแล้ว มาเก็บเห็ดอีกแล้วทุกคนจ้า มาจ้าโอ้ยวันนี้เจ๊มา ด้วย กล้องเลยนะจ๊ะ มากับขากล้องเลยจ้าทุกคนสวยมาก ตัดขาไปเลยค่ะ วันนี้ มาแป๊บเดียว มาแป๊บเดียวก็เฟี้ยวได้จ้ะ อึ๊บ นี่ กว่าจะหาตั้งกล้องได้ขาตั้งกล้องเนาะ กว่าจะหาได้นะคะ โอ้ย มีความรู้สึกว่าจะเป็นหวัดค่ะทุกคน เก็บไปจ้ะ โอ้ทุกคนดู แถบนี้ค่ะ แถบนี้เยอะมากค่ะ พี่เขาก็ยังวางให้เราแบบเก็บเนาะ อันนี้เจ๊จะคัดไปนะคะเจ๊จะไม่เก็บอันดอกใหญ่ไป เพราะว่าเดี๋ยว เลี้ยงเขาไว้ในป่านะคะ หรือใครที่มาเก็บทีหลังก็จะได้เก็บไปด้วยเนาะ บางทีเล็กมากเจ๊ก็ไม่เก็บไปหรอกค่ะ เพราะว่าป่าน่ะ เราไม่ได้เข้าคนเดียว เราก็แบ่งปันไว้ให้เนาะ บางทีก็มีผู้สูงอายุนะคะ เข้ามา แล้วเขาก็จะเดินค่อนข้างลำบากค่ะ ทุกคนเนาะ อุ้ยอย่าว่าเจ้เนาะทุกคนเนาะ ว่าเออดอกเล็กทำไมไม่เก็บไป เก็บไปให้หมดอะไรเงี้ย แต่ก็เก็บไปกินแหละค่ะ เก็บไปทำกินจริงๆนะ เจ๊เอาไปแช่แข็งเอาไว้เพราะว่าเจ๊น่ะเป็นคนชอบกินเห็ดค่ะทุกคน แล้วก็ไปห้างเนี่ยโอ้โหซื้อเห็ดทุกวัน ทุกครั้งที่ไปนะคะ ไม่ใช่ทุกวันแต่ว่าซื้อมาไว้กินแบบกินทุกวันอะ เป็นเห็ดอะไรเนาะที่เนี่ยเขาเรียกว่าคำประยูนนะคะทุกคน มันขึ้นเป็นแพเยอะค่ะทุกคนเนาะแบบนี้เนาะ เนี่ยค่ะ เป็นแพเลย เนี่ยค่ะ เป็นกลุ่ม สวยงามค่ะทุกคน สวยค่ะ ในป่าโล่งๆอย่างเงี้ย เดินสบายมากเลย เมื่อก่อนน่ะ ป่านี้จะทึบ โอ้โหว่าจะไม่เก็บดอกเล็กทุกคนเจพลาดไป ขอประทานอภัยโทษโอ้พลาดไป เก็บเพลินทุกคน ขออภัย ขออภัยนะคะ โอ้ยข่อยคำเจ้าของเด้โอ้ยขออภัยอย่างแรงค่ะทุกคน โอ้ยข่อยละหงึดหลาย เดี๋ยวรอสักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยโต นะคะ โอ้ตัดอย่างนี้ก็ได้ค่ะทุกคนเนาะ โอ้ได้อยู่ตัว <laughs> หาวิธีเก็บเอา ตัดเอากรรไกรตัดขาเอาค่ะ เดี๋ยวค่อยเดินเก็บเอา เนี่ยแบบนี้มันสะอาดดีก็ตัดได้อยู่เนาะ โอ้สวยอยู่ค่ะ สวยมาก ไม่รู้เสียงอะไร เจ๊ฟังเสียง เสียงนก โอ้ขาสวยมาก อันนี้ตัดยากนิดหนึ่ง เก็บมาก่อน อึ๊บ นี่ค่ะ โอ้สวยอยู่ เก็บมาก็สวยเลยจ้ะ แทบจะไม่ต้องตัดขาเอาเลย อึ๊บ ขาสวยมาก โอ้ยทุกคนดูสิ ดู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  โอ้โห ก็มีดอกแห้งด้วยนะ ดอกแห้งดอกอะไรอย่างเงี้ย โอ้ กลุ่มนี้เดี๋ยว ขอเอาทีละครึ่ง เอาทีละครึ่งค่ะ เก็บมอสออกก่อน ใส่ตะกร้าแล้วเก็บมอสออก โอ้ทำไมไม่เก็บมอสออกข้างนอกตะกร้างง <laughs> โอ้ไม้ตั้งกล้องก็นู่นค่ะ เอามาแต่ว่าอยู่ในรถ ตอนแรกเจ๊ว่าจะไลฟ์สดนะคะทุกคน แต่ว่าโอ้ไม่ไลฟ์ดีกว่า รู้สึกว่า เวลามันจะกระชับเหลือเกิน ก็เลย เอ้ย ขออนุญาตทำคลิปอยากนะคะ อยากแบบ ทำไลฟ์สดอะค่ะทุกคนให้ดูเนาะ แต่บางทีน่ะ ภาพมันไม่ชัดมันก็จะรบกวน เพื่อนๆที่มาดูคลิปเนาะเนี่ย แบบเนี้ย แบบให้เห็นนะทุกคนดูเป็นโกโก้อย่างเงี้ย นั่นนะนะมันสวยนะทุกคน มันดีดีนะ อยากให้เห็ดแบบเนี้ย มันไปเกิดอยู่บ้านเราอะแล้วก็ ช่วยกันรักษาน่ะ มันก็จะได้เก็บแบบเนี้ย ป่าเขาอุดมอะ อุดมสมบูรณ์บ้านเราก็มีค่ะทุกคน อุดมสมบูรณ์ เจ๊เห็นเพื่อนท่านหนึ่งบอกว่า ที่ไหนเนาะที่แบบ มีค่ะ มีป่า มีเห็ดค่ะ แต่ว่าป่านั้นอ่ะ มันมีช้าง มันมีช้างป่าค่ะทุกคนเออเขาก็ไม่กล้าเข้ากันไง เขาก็จะไม่กล้าเข้าป่าไปเก็บเห็ดกัน ช้างป่ามันอันตรายเนาะ นี่โอ้โหขายาวมากทุกคน เฮ้ยได้ครึ่งตะกร้าแล้วค่ะทุกคน ไปต่อจ้ะ หันมาด้านนี้ค่ะ เจวิ่งไป เอาตะกร้าใหญ่มาค่ะทุกคน เอาตะกร้านั้นไปไว้ที่รถแล้วค่ะ เอาตะกร้าใหญ่มาอันนี้ น่าจะต้องตะกร้านี้น่าจะต้องตัด แล้วก็ใส่ได้เยอะแน่นอนค่ะ แน่นอน20 กิโลค่ะ ตะกร้านี้แต่คงเอาไปไม่หมดหรอกค่ะ20 กิโลเลยบ่20 กิโลแล้วทำความสะอาดนี่อ่านเลยนะโอ้ทุกคนเนี่ย ไม่เอาไปค่ะเสีย คือมันหลุดอ่ะ คือเขาหลุดเองเจ๊ไม่ได้เก็บอ่ะ แต่เจ๊เห็นเขา <laughs> หลุดแล้วก็เลยเก็บมา เก็บเอ้ยเด็ดขาทิ้งก่อน เด็ดขาไว้นี่ค่ะ ขาเขาหลุดง่ายง่ายรากอะ่ะ อึบอึบอึบ เหมือนกับว่า เขาออก เขาเรียกอะไรตื้นๆอ่ะ ไม่เหมือนป่ามอสนะป่ามอสนี่โอ้โห ดึงรากยากมาก ดึงต้นนะคะอึ๊บ อุ๊ย มัวแต่เก็บเห็ดก็ลืมดูกล้องนะคะทุกคนบางทีก็ เก็บไปก็ไม่รู้เห็ดอยู่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> ไม่ได้สังเกตกล้องมัวแต่มองเห็ด เอาขาเห็ดมาทิ้งไว้คืน โอ้ยตอนนี้ นั่งพับเพียบเก็บเรียบร้อยค่ะทุกคน พับเพียบดีกว่าเจ๊คิดว่า <laughs> พับเพียบเถอะค่ะ โอ้โหฉ่ำมากค่ะทุกคนดู มันเป็นน้ำอะ ชุ่มมากค่ะ ดีนะยังรู้สึกว่ามี รถอีก คันหนึ่งเขาเข้ามา ไม่แน่นะคะอาจจะเป็นพี่ชาย ของสามีเจ้ก็ได้ เขาเข้าไปข้างใน จำรถเขาไม่ได้ค่ะ รถเขาหลายคันเกิน จำไม่ได้สักคัน ขับไม่ซ้ำกันรถเขาอะ รวยรถ <laughs> คนรวยรถทุกคน <laughs> ดูค่ะ สมควรให้พับเพียบขัดสมาธิไหมคะ เยอะเกิน ขัดออก โอ้โห ไม่อยากจะดึงรากเขาออกมาเลยค่ะทุกคน แต่ว่ามันติดมาน่ะ เดี๋ยวเนาะ ขัดไปเนาะ นี่ค่ะ จะข้ามกลุ่มนี้ไปทำไมไม่รู้ค่ะ สวย อึ๊บ อึ๊บ นี่ อยากได้แบบนี้ให้แบบนี้เก็บไว้ค่ะ นี่จ้ะ โอ้ย โอ้ย ทุกคน เยอะมาก <laughs> เยอะมากจนต้องร้องโอ๊ยเลยค่ะทุกคน ดู เยอะมาก ดู เยอะแล้วก็ลงไปนู่นอีกค่ะ เยอะแยะเลย มาเก็บนำกันเด้อพี่น้องค่ะ เก็บนำกันจ้ะ นู่น ไปทางนู้นค่ะ เอา รถคันเมื่อกี้เขาก็ไปจอดนานเหมือนกันนะ ที่มาเมื่อกี้ สงสัยจะเข้าป่าอีกป่าหนึ่ง ป่าทางนู้นก็เยอะค่ะ โอ้ยปีนี้เรามาทัน ปีที่แล้วเรามา ป่านี้คือเขาแก่เน่าทิ้งหมดเลยค่ะ เรามาสายเนาะ มันก็ไม่สายนะแต่ว่าเห็ดมันมา อุ้ย ใช่มาประมาณนี้แหละค่ะ แต่ว่า เหมือนปีที่แล้วเห็ดดำเข้ามาเร็วค่ะ นะคะ สงสัยปีนี้จะหนาวช้าไหมคะ แต่ก็มีติดลบแล้วนะคะบางวัน ได้เมนู เห็ดดำเยอะเลยค่ะเดี๋ยวตากอีก ยังตากไม่ได้เยอะเลยนะคะทุกคนสถานที่มันเล็ก ก็เลยต้องแบบว่า เก็บเห็ดไว้ในป่าก่อนแล้วค่อยมาเก็บไปทีละหน่อย ไปตาก เอาไปเมืองไทยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะดู ก่อนว่าเพื่อนที่จะเอาไปได้ไหม นะคะ เอาไปไม่ได้แย่เลย นะครับ ตั้งใจมากเลยนะคะ ที่จะเอาไปเมืองไทย เอาไปแจก ให้ญาติญาติกิน ให้เขาชิมอะค่ะทุกคนไม่ได้แบบว่าเอาไปเยอะหรอกเอาไป แบบไปว่าให้เขาชิมอะค่ะ ชิมว่าเห็ดประเภทนี้มันเป็นยังไง เห็ดบ้านเราก็อร่อย เพียงแต่เจ้น่ะไม่เคยเก็บ นะคะนานแล้วค่ะเคยเก็บตั้งแต่ยังจำความไม่ได้ เจ๊ถามแม่เจ้ว่า ตอนเด็กๆเจ๊เคยไปเก็บเห็ดไหม เขาบอกเคย แต่เจ๊จำชนิดเห็ดไม่ได้หรอกค่ะ จำบ่ได้อีหลีเด้อ ไปเจอเห็ดเมืองไทยก็ ต้องแม่ค้าบอกถึงจะรู้ นะคะให้คิดเอง ไม่รู้นะคะนี่ สวย สวยมากค่ะ โอ้โหใหญ่โทรศัพท์ แรง แรงมาก โอ้ สวย โอ้ งามมากค่ะทุกคน สวยๆ นี่ค่ะ เล็กๆ โอ้ สวยจุ้ง อุ๊บ โอ้ ทุกคนดู ป๊าด ขาเห็ดแม่ ขาเห็ดอีพ่ออีแม่ข่อย นู่นค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนทิศค่ะ มีรถมาเมื่อกี้ เริ่มเจอแล้วค่ะ ใหญ่ๆ นะจ๊ะ อึบ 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 เคลื่อนย้าย เคลื่อนย้าย ตรงนี้ต้องแยกคลิปนะคะทุกคน ป่านี้นะ ไม่งั้นจะยาว คลิปจะยาวมากค่ะ เราจะเก็บแบบยาวๆ ให้ดูนะจ๊ะ นู่นค่ะทุกคน ส่วนเห็ดที่ยังเล็กๆ อยู่ก็เก็บเอาไว้เลย เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ เล็กอยู่เลยค่ะ เสียงเสื้อกันฝนนะคะทุกคน บูทกับเสื้อกันฝน ต้องใส่มาค่ะ ตกไม่ตกก็ต้องใส่มาค่ะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ดีมาก กันไม้ขูดขีดตัวเราได้ด้วยนะคะ ขอนำเสนอเลยจ้ะ เสื้อร่มตัวนี้ โอ้โห ทุกคน โอ้ อึบ สงสัยรถมาตกปลาค่ะทุกคน ตรงนี้มีปลา บางชนิดที่เขาให้ตกได้เนาะ เจอแล้ว ประปรายค่ะทุกคนดูเล็กนิดเดียว งั้นไม่เป็นไร เรา มีวิธีเก็บของเราค่ะ คือคัดเอานะคะ โอ้สวยค่ะ ไม่รู้ป่าใหญ่เขา ล่าสัตว์กันถึงไหนแล้วเนาะ ไม่ได้เข้าไปเลยค่ะ ทางนู้นนะเห็ดเยอะค่ะเพราะว่าเขาล่าสัตว์ คนก็จะไม่เข้าไปไงคะ เห็ดก็จะออกเยอะ อย่างที่บอกถ้าเข้าก็ต้องเดินหานายพรานก่อนจ้ะ อันเล็กๆนี้เราก็ทิ้งเอาไว้ค่ะให้เป็นเชื้อนะจ๊ะ โอ้โห ทุกคนดูเป็นกอเลยค่ะ เด็ดเนาะ เด็ดอย่างนี้เลย มันหักง่ายเนาะเห็ดเนี่ย เก็บยากจังตรงนี้ ทุกคนบอกว่าเจ๊หายไปไหนมา หลายวัน <laughs> ฝนตกค่ะทุกคนเข้าป่าบ่ได้จ้ะ ดึงปุ๊บหลุดปั๊บเลย นี่ค่ะทุกคน ไปนะคะเดี๋ยว จบกลุ่มนี้เรา ไปต่อคลิป ถัดไปเลยนะคะ เดี๋ยวไปโซโล่ให้ดู ว่าคลิปต่อไปเห็ดจะเยอะขนาดไหนนะคะ ทำเป็นตัวอย่างให้ดู <laughs> ตัวอย่างคลิปต่อไปทุกคน ไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกิน นะจ๊ะ แต่เห็ดเยอะเยอะ ปีที่แล้วก็เยอะค่ะ อุ้ยปีนี้ ทุกคนดูค่ะ นู่นค่ะ เต็มไปเลยเต็มไปหมดเลยค่ะ เต็มดอกงามต้นงามด้วยค่ะ คือสุดที่สุดของที่สุดนะจ๊ะ เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาต คือเห็ดมีเยอะนะคะ แต่ทำไมต้องมาเก็บตรงนี้ไม่รู้ เห็นแล้วก็เลยเสียดายก็เลยเก็บ โอ้โหขาน่ะ อยู่ในโพรงจ้าเสียดายจัง เสียดายเพราะว่าฝรั่งไม่ได้มาทุกคน ฝรั่งทำงาน เดี๋ยวเจ๊บอกเขาแล้วว่าเดี๋ยวถ้าเจ๊หยุดเจ๊จะมาเก็บเห็ดป่าพี่ชายเขา แล้วเขาก็เงียบเงียบทุกคน เพราะว่าถ้าเขาเงียบก็คือเขาอยากให้เรารอเขา <laughs> คือนางอยากมาเก็บด้วยนั่นเอง <laughs> แต่ว่าเจ๊ก็ไม่พูดต่อเนาะ ไปค่ะทุกคนเราจะไปต่อตรงนั้นกลุ่มนั้นนั่นก่อนไหมแล้วค่อยไป <laughs> เดี๋ยวเจ๊ไปโซโล่ให้ดูดีกว่าค่ะ อุ้ยที่เจ๊เหลือไว้มันไม่ค่อยสวยนะคะทุกคน เด็ดขาเห็ดออกจากตะกร้าค่ะ <laughs> น่าจะเด็ดแล้วค่อยใส่ตะกร้าเนาะ บางทีมันมีดอกสองดอกที่ปนไปอะค่ะโอ้ยสวยมากค่ะทุกคน สวยจังเลย เด็ดไปเลยก็ได้เนาะสวยมากค่ะโหดูขาสวยมาก นี่โอ้โหอันนี้หักง่ายหน่อยค่ะ สวย นี่ค่ะ ตัวอย่างนะคะคลิปต่อไปนะคะทุกคน คลิปต่อไป มาดูการเก็บ แบบ บ้าระห่ำไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ นู่นค่ะอยู่ข้างในอีก นี่ค่ะยังไม่เก็บนะจ๊ะเพราะว่า ตะกร้าเต็มแล้วนะคะแล้วก็เอาวางไว้ไกลเลยจ้ะ นู่นค่ะเยอะมาก เยอะมากค่ะทุกคน ปีนี้เรามาทัน ปีที่แล้วเขาเน่าหมดเนาะ เขาเน่าเสียหายหมดแต่ว่า เราจะไม่เก็บเขาไปหมดนะเพราะว่าเราต้องทิ้งเชื้อเขาไว้ด้วยค่ะ นู่นค่ะ ปีหน้าจะได้แบบว่ามีเก็บแบบโกโก้กลุ่มๆอย่างนี้นะคะ นี่จ้าดู เพราะว่ากว่าเขาจะ รวมตัวเกิดกันได้ขนาดนี้ ก็ใช้เวลาหลายปีนะคะ นี่ค่ะ แต่ก็จริงๆแล้วเขาก็ออกเป็นกออย่างนี้แหละค่ะทุกปีเนาะที่เจ้ เคยเก็บมาเนาะ ประสบการณ์ที่เคยเห็นมาน่ะ ที่เดิม แล้วก็ กอใหญ่เท่าเดิมทุกคนดูนี่ นี่ค่ะ เยอะมากค่ะทุกคนดู ไปค่ะเจอกันคลิปต่อไปนะคะทุกคน อย่าลืม กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เจ้ด้วยนะจ๊ะ เชิญชม คลิปต่อไป ได้เลยจ้า